โอ้เฟิง ชื่อหยังเจ้าอะ
ชื่อกอง
กอง
ผมคนไทยครับ มากับน้อง
สามคน
ครับผม
ขับคนละคัน
มาสองคันครับพี่ ผมมาคันเดียว ซ้อนท้ายน้องผมมา ใช้รถครับ ไม่มีสองคนมา เพื่อนมา ผมมาคันนี้คันเดียว มา
แล้วใครจะมารับกลับทีเนี้ย
คนนี้ครับ อาจารย์
สตาร์ทเลย สตาร์ทแล้วดึงขึ้นไป บิดได้ไหมล่ะ บ่บิดก็บ่ไป แค่ไว้รถนะ เด็ก ครับ
ดึงอันนี้เห็นไหม โอ้ย อยากได้ด้วยเหรอ เฮ้ย ตกนะ ถ่าย ถ่าย ถ่ายไว้ ถ่ายภาพนิ่งไว้